พระอวยพรให้เราอ่ะอวยพร คืออย่างนี้พี่อ้วน คืออย่างนี้ทุกคนทุกคน พรอวยแปลว่าอะไรอวยแปลว่าให้พรแปลว่าอะไรพรแปลว่าสิ่งอันประเสริฐอ่าเวลาที่เราไปขอพรการขอก็คือขอให้ได้รับมาพรคืออะไรพรคือสิ่งอันประเสริฐถูกไม่ถูกแล้วอะไรเป็นสิ่งอันประเสริฐ คำถามอะไรเป็นสิ่งอันประเสริฐเวลาไปขอพรเอออวยพรหนูหน่อยหนูอยากสอบติดเป็นสิ่งอันประเสริฐป่ะ การสอบติดเป็นสิ่งอันประเสริฐเหรอ ไม่ใช่ถ้าเราจะสอบติดคนอื่นมาอวยพรเราให้คนทั้งประเทศเลยอวยพรเราให้เราสอบติดแต่เราไม่อ่านหนังสือไปสอบจะสอบติดไหม ไม่ติดสรุปพรการอวยพรพรคืออะไรกันแน่มาดูกันดีกว่าเดี๋ยวขออธิบายเรื่องพรแล้วกัน พรเนี่ยเป็นสิ่งอันประเสริฐสมัยพระพุทธกาลมีการขอพรจริงมีการขอพรจริงนางวิสาขาก็เคยขอพรกับพระพุทธเจ้าอุบะอาอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก็เคยขอพรกับพระพุทธเจ้า เหล่าฆราวาสต่างๆเนี่ยก็เคยขอพรกับพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้อวยพรแต่พระพุทธเจ้าอนุญาต มาดูกันทีนี้มาดูกันว่าพรในสมัยพระพุทธกาลเขาขออะไรกันดีไหม นะดีไหมสมัยพระพุทธกาลขออะไรกันการแต่ว่ามันไม่ได้แบบละเอียดนะเพราะผมจำไม่ได้จริงๆผมจะจำได้แค่นิดๆหน่อยๆสมัยพระพุทธกาล นางวิสาขาเนี่ยเคยส่งลูกน้องไปไปที่วัดแล้ววันนั้นฝนตกวันนั้นฝนตกวัดเชตุวันเนี่ยก็มีพระเป็นสมณะเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแหละอาบลงอาบคืออยู่อยู่กันใช่ป่ะแล้วฝนมันตกสมัยสมัยก่อนนะเขาจะอาบน้ำกันนะก็คือตอนที่ฝนมันตกนั่นแหละมันไม่ได้แบบจะมีฝักบัวไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นถูกป่ะที่จะเอาไว้อาบน้ำเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเนี่ยพระท่านก็จะถอดจีวรถอดอะไรพวกเนี้ยออกก็คือแก้ผ้าแก้ผ้าเสร็จก็อยู่ในวัดนั่นแหละแต่แก้ผ้าเพื่ออะไรเพื่ออาบน้ำฝนโอเคป่ะเพื่ออาบน้ำฝน แล้วลูกน้องอ่าบริวารของนางวิสาขาเนี่ยนาง บริวารของนางวิสาขาเนี่ยก็กลับมาไปวัดแล้วเห็นเห็นแต่คนแก้ผ้าอาบลงอาบน้ำกันเต็มเลยก็ตกใจก็กลับมาบอกนางวิสาขาว่าเออ เจ้านายคะพอดีไปที่วัดมาแล้วไม่เจอพระไม่เจอเจ้าเลยค่ะไม่เจอไม่เจอพระสงฆ์เลยค่ะเจอแต่ชีเปลือยเพราะสมัยก่อนมันมีมันมีลัทธิชีเปลือยอยู่ถูกป่ะมันมีคนที่แบบนุ่งลมห่มฟ้าอยู่ถูกป่ะเขาคิดว่าเนี่ยเป็นพวกชีเปลือยก็มาเล่าให้นางวิสาขาฟังนางวิสาขาได้ยินก็เข้าใจทันทีเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วนั่นน่ะคือพระทั้งนั้นเลยแต่ท่านน่ะแค่อาบน้ำตอนที่ฝนตกทีนี้ นางวิสาขาก็เลยมีจิตที่อยากจะช่วยเหลือพระท่านที่ในการอาบน้ำอาบน้ำฝนให้ได้ให้ดีมากขึ้นนางวิสาขาจึงไปขอพรกับพระพุทธเจ้าขอว่าอะไรขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้เป็นคนถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับเหล่าพระสงฆ์ อ่าพระพุทธเจ้าทำไงพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่าโอเคอนุญาตได้พระพุทธเจ้าจึงอนุญาต อ่าทีนี้ไอ้สิ่งอันประเสริฐที่บอกว่าเป็นพรเนี่ยหมายความว่ายังไงนางวิเออขอย้อนกลับมาก่อนเนี่ยนางวิสาขานี่แหละเป็นคนเริ่มต้นในการถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ อ่าอันนี้เป็นเกร็ดความรู้โอเคนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาตพรนี้แก่นางวิสาขาเพราะอะไรสิ่งที่นางวิสาขาถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่สมณะแก่พระสงฆ์ด้วยความต้องการที่จะสละความตระหนี่ถี่เหนียวของตัวเองออกไปเป็นบุญไหมเป็นบุญบุญเป็นสิ่งอันประเสริฐไหม เป็นสิ่งอันประเสริฐไง เพราะฉะนั้นแล้วการขอพรที่แท้จริงคืออะไรขอให้ได้ทำบุญไง ขอให้ได้ทำในสิ่งอันประเสริฐไง ใช่ไหมนี่คือการขอพรที่แท้จริง มันไม่นางวิสาขาขอพรไม่ได้ขออะไรจากพระพุทธเจ้ามานะขอให้ได้ทำในสิ่งอันประเสริฐด้วยซ้ำจริงนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละคือพรเวลาเราอวยพรใครแปลว่าอะไรแปลว่าเรากำลังให้อวยแปลว่าให้พรคือสิ่งอันประเสริฐแปลว่าเรากำลังให้สิ่งอันประเสริฐแก่ผู้คนเวลาที่พระสงฆ์บอกศีลแปลว่าอะไรแปลว่าพระสงฆ์กำลังให้ศีลให้วิธีการรักษาศีลเพราะศีลเป็นสิ่งอันประเสริฐ ใช่ไม่ใช่ เนี่ยคือพร อะไรอีกอ่ะการที่เราให้ธรรมะเป็นทานเป็นพรไหมเป็นพรเพราะธรรมะคือสิ่งอันประเสริฐไงใช่ไม่ใช่เนี่ยคือการอวยพรที่แท้จริงไม่ใช่ไปขอร้องเนี่ยขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ถูกหวยขอให้มีเงินมีทองขอให้ธุรกิจขายร่ำขายรวยขายดี ไม่ใช่พรจ้า เข้าใจใหม่โอเคป่ะ เออ เนี่ยแหละคือการให้พรการอวยพรเนี่ยอวยแปลว่าให้พรแปลว่าสิ่งอันประเสริฐจำไว้เนี่ยแหละคือพรการขอพรที่แท้จริงขอในสิ่งอันประเสริฐไงพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าขอพรหน่อยพระก็จะพระสงฆ์หน้าที่ของพระสงฆ์คืออะไรก็จะให้ธรรมะถูกไหมในสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษาปฏิบัติและเห็นผลก็จะให้ธรรมะแก่ญาติโยมเพื่อให้อะไรเพื่อให้ญาติโยมได้พ้นทุกข์ไง เนี่ยแหละสิ่งอันประเสริฐอืม